สวัสดีครับ กลับมาพบกัน ในทิ้งช่วงห่าง ไปนานพอสมควร ตอนนี้เราก็ได้รับไส้จากลูกค้ามา ซึ่ง เราก็ มา ล้าง RO ในรอบ 3 ปีก็ว่าได้ เนื่องจากโควิดเข้าเราก็งานก็ตกงาน ก็ไม่มีงานจะทำพอได้ค่าขนมค่ากับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกของลูกค้าเนื่องจาก จะซื้อไส้ใหม่ก็ไม่มีเงินพอ หากล้างก็ เสียก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่มาก ก็เป็นทางเลือกที่ล้างดีกว่า เผื่อใช้ได้ก็ประหยัดเงินไปหลายบาทอยู่ แต่ตอนนี้เราก็ ปิดด้านหน้า ทางเข้า ก็ ทวนตามเดิม ก็เรา จะต้อง คลายวาล์ว ออกให้หมด เราต้องคลายวาล์วออกให้หมด คลายวาล์วออกให้หมด เพื่อ จะ ทำการล้าง ต้องล้างผ่าน ทีนี้ก็ ในการต่อก็คงไม่เหมือนก็เหมือนเดิมนะครับ ก็การต่อแค่ท่อประทัด100 ลิตรเราใส่น้ำแค่30 ลิตรส่วนกรดเราใส่2 ลิตรหรือด่าง2 ลิตรนะฮะแล้วก็ระบวนมาแต่จะต้อง โค้งขึ้นสัก ประมาณ30 เซน แล้วก็ลงไปเพื่อ ในขณะกระบวนการล้างที่มันวนมามันก็จะมีตะกอนมีโคลนตมอะไรสักอย่างก็จะ ไม่ขึ้นมาตรงนี้ ส่วนใหญ่บางคนก็จะเอา housing ตัวนี้ มาดักซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ แล้วก็ มันก็จะกรองกรดหรือด่างเราออก เผลอๆก็จะตันไม่มีแรงที่จะไป ล้างไส้เมมเบรนออกได้ ดังนั้น ก็ จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องกรองก็ได้ล้างวน ไปเลยก็ไม่เป็นไรวนกลับไปกลับมา มันก็ได้ แต่ถ้าจะบอกว่าให้มันกรองก่อนค่อยสูบเข้าไปมันก็ไม่ใช่มันไม่มีวิธีทำนอกจาก มันแล้วก็ปั๊มก็หมดแรงก็ไม่สามารถที่จะดัน ขับสิ่งของเสียออกมาได้ดังนั้น สูตรนี้ดีที่สุดนะครับ ก็ โค้งขึ้นมาแล้วก็โค้งลง30เซนมันก็ตะกอนที่เป็นตมเป็นหยาบๆมันก็ไม่ขึ้นส่วนที่เป็นสีเหลืองๆสีขุ่นๆอะไรของมันก็ไม่เป็นไร ก็วิ่งวนมา เข้าก่อนปั๊ม เพื่อ จะใช้ปั๊มตัวมันเองล้าง ไปเข้าเมมเบรน ปุ๊บ แล้วก็ออกข้างหลัง มันก็จะ เนี่ยตัวน้ำดีแล้วก็นำรวมกันแยกเป็นไส้ๆล้างไส้เดียวก็ได้สี่ไส้ก็ได้น้ำเสียก็รวมกัน ประมาณนี้ จากนั้นก็ ต่อมาข้างล่าง ก็ ตัวนี้เป็นวาล์วเวลาเราจะล้างทิ้งหรือเทส ล้างไส้ล้างน้ำทิ้งก็เปิดออกไปเลย ส่วนหน้างานจะไม่มีตัวนี้ เนื่องจากมันมีท่อน้ำทิ้งของตัวนี้อยู่แล้ว เราออกไปเลย อันนี้เราต่อไว้เพื่อล้างซึ่งจะผิดแปลกจากหน้างานหรือลงน้ำจะไม่มีตัวนี้ เราจะมีท่อน้ำทิ้งโดยปกติอยู่แล้ว นั้นก็มันก็จะวนสมมุติว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ สมมติว่าไม่มีแล้วก็วิ่งวนปุ๊บ แล้วก็ วนมาด้านล่าง ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็มาลง ที่ถัง ลงมา ดู ก็มาโผล่ตรงนี้เรียกว่าล้างวน ก็ประมาณนี้ โอเคก็ ตอนนี้ก็ อัตราที่ออกมามันก็ไม่มีอะไรครับ ซื้อไส้มา1อาทิตย์ปรากฏว่า ดันไม่ขึ้น ตัน ปกติถ้าไส้เป็นปกติใช้งานจริงๆมันจะต้องได้อยู่ประมาณถึง6เดือน สนิมหินปูนจะมาตันตะกอนมาตันก็ประมาณ6เดือน 5-6 เดือนนี่มันตันอันนี้มันอาทิตย์หนึ่งมันเร็วไป ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุจาก โดยปกติโรงงานเขาก็จะแจ้งว่าห้ามไส้โดนแดดหรือไส้แห้งอาจจะเป็นไปได้ สาเหตุที่จะทำให้ไส้ตันเร็ว ถ้าล้างแล้วทั้งกรดไม่เห็นด่างไม่เห็นก็แสดงว่าตัวมันเองนั่นแหละตัน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ ไม่ขึ้นสักอย่างเพราะเรา ปกติก็ น้ำดีน้ำเสียมันจะขึ้น เนื่องจากเวลาเราล้าง โอเคครับ นี่ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ